จริงๆมันเป็นสิ่งที่เบียร์บอกตัวเองตลอดว่า อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งในขณะที่เริ่มต้นอย่าเพิ่งท้อแท้ให้ไปคิดว่าวันพรุ่งนี้ เราจะเก่งได้ยังไงเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงเพราะแน่นอนว่าตอนเริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรง่ายอยู่แล้วค่ะก็พยายามเบียร์เป็นคนที่พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆทุกวันทุกวันเมื่อวานเราอาจจะเก่งวันนี้เราอาจจะฉลาดแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่พัฒนา ในอนาคตเราก็จะไม่ได้เก่ง ก็พยายามคิดว่า ในเรื่องของการลงทุนมีอะไรหลายๆอย่างให้เรียนรู้เยอะมากๆซึ่งถ้าเราไม่หยุดแค่นี้ยังไงวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ What's Happening ครับ รายการที่พาทุกท่านไปติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงการเงินการลงทุนนะครับ รายการของเราวันนี้จะพาทุกท่านไปคุยกันกับนักลงทุนท่านหนึ่งครับ ที่อาศัยประสบการณ์การเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีในบริษัท Big 4 ยักษ์ใหญ่ ใช้เวลา 8 ปีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจออกมาใช้ชีวิตด้วยการเป็นเทรดเดอร์ ระหว่างทางก่อนที่จะเป็นนักลงทุนนะครับ ก็มีการลองผิดลองถูก ไปลองหาความรู้จากการลงทุนในเชิงเทคนิค แล้วก็การลงทุนในเชิง Fundamental หรือว่าพื้นฐาน จนถึงวันนี้นะครับ ใช้เวลาในการลงทุน ใช้เวลาทำธุรกิจ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้นะครับ ผ่านเพจที่ชื่อว่า Moonshot Thinking นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเบียร์ Moonshot Thinking ครับ สวัสดีครับคุณเบียร์ครับ ครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ยินดีเลยค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดประวัติคุณเบียร์ไป
อืม
บอกว่าเป็นนักบัญชี CPA ผู้ตรวจสอบบัญชี
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจ อยากจะมาเป็นเทรดเดอร์นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอยู่ดีๆถึงบอกว่าอยากจะไม่อยากทำงานสายบัญชีแล้ว อยากจะมาเป็นนักลงทุน อยากจะมาเป็นเทรดเดอร์ครับ
ก็จริงๆตอนนั้นเบียร์ก็รู้สึก จริงๆอะชอบทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กแหละค่ะก็คือหาเงิน
ครับ
ทำงานหาเงินตั้งแต่ตอนสมัยเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นนะก็ตอนปีสองได้มีโอกาสไปฝึกงานเพราะว่าจริงๆมันมีวิชาหนึ่งในขณะที่เรียนคณะบริหารธุรกิจเนี่ยค่ะเขาให้ลองไปเรียนรู้ธุรกิจเนี่ยก็ได้มีโอกาสรู้จักกับคุณพี่ท่านหนึ่งเขาเป็นเจ้าของมินิมาร์ทที่ดังในภาคเหนือละกัน
อืม ครับ
เบียร์ก็เลยไปถามเขาว่าอ่ะพอมีงานพาร์ทไทม์ให้เบียร์ทำไหมอะไรก็ไปเป็นแคชเชียร์แล้วทีเนี้ยตอนที่ไปทำพาร์ทไทม์เนี่ยก็ได้คุยกับซัพพลายเออร์ได้คุยกับเจ้าของได้คุยกับพนักงานก็เห็นมุมมองการทำธุรกิจก็รู้สึกว่าเออชื่นชอบแล้วก็พอ ปีสี่ปีสามปีสี่ก็เป็นพาร์ทไทม์แต่ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟร้านเหล้าอะไรค่ะก็เป็นคนละ
ครับ
business กันทีเนี้ยพอ เรียนจบมาปุ๊บ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปสู่ Big 4 ซึ่งการเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีในบริษัท Big 4 ก็คือได้คุยกับผู้บริหาร ทั้งในระดับ
อืม
โอเปอเรเตอร์แล้วก็ทั้งผู้บริหารได้รู้ว่าวิธีการทำธุรกิจวิธีการตัดสินใจของเขามันเป็นยังไงอะไรค่ะได้เรียนรู้โดยที่เราก็ได้ทำงานไปด้วยได้เห็นมุมมองตางๆมากมายก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็
ครั่บ อืม
อยากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในขณะที่ทำงานที่ Big 4 ค่ะเพื่อมาเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ในปัจจุบัน
ครับเป็น Big 4ก็ดูเหมือนว่าจะมีรายได้ที่ดีมีอาชีพการงานที่มั่นคงนะครับแล้วก็อยู่กับคนเก่งๆเยอะเลยแต่ทำไมถึงตัดสินใจออกมาจาก
อืม ใช่
Big 4ครับ
ก็รู้สึกว่า อาจจะ ได้เรียนรู้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเดียชอบในเรื่องของการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะมากกว่าคิดว่า8ปีเนี่ย
อืม ครับ
เป็น8ปีที่คุ้มค่าละและหลังจากเนี้ยเราสามารถนำความรู้ใน8ปีเนี่ยค่ะ มาใช้ คิดวิเคราะห์กับตัวเองได้มากขึ้นอะไรค่ะจริงๆตั้ง target ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าสอบได้สอบ CPA ได้แล้วก็ขึ้นในระดับที่เป็นระดับ manager แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีการวางไทม์ไลน์ให้กับตัวเองพอถึงเวลานั้นอะความรู้เพียงพอเรื่องการ
ครับ ครับ
management เรื่องการจัดการเวลาเรื่องการแบ่งหน้าที่เรื่อง
ครับ
การcommunication ต่างๆเราพร้อมแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจลาออกมา
อืมครับ แต่ออกมาก็ไม่ได้ไปเป็นนักธุรกิจนะครับไปเป็นเทรดเดอร์ไปเป็นนักลงทุนทำไมถึงตัดสินใจมาลองลงทุนครับ
ออกมาจริงๆออกมา ไปทำออกมาตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแค่รู้สึกว่า
ครับ
อยากออกมาลองค้นคว้าหาตัวเองบ้างเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีเวลาไป เรียนรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเหมาะสมกับอะไรค่ะแต่โชคดีที่ตอนที่ออกมาเนี่ยได้มีโอกาสทำธุรกิจ ประมาณครึ่งปีถึง1ปีค่ะก็เป็นร้านอาหารละกัน
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากพอระบบเริ่ม settle ดีขึ้นแล้วอะไรค่ะก็มาเรียนในฝั่งของเทคนิค
ครับจุดเริ่มต้นในการเข้ามาสู่การลงทุนเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นอาจจะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้าง outperform แล้วกันค่ะก็คือ
ครับ
Bitcoin ก็ราคาพุ่งสูงทุกคนมีกำไรเนาะ
อืม
เราก็เห็นว่าเอ้ยอันนี้มีโอกาสที่จะรวย
ครับ
มีโอกาสที่จะทำเงินได้เดี๋ยวก็เลยพุ่งเข้าสู่ตลาดเลย
อืมครับมีคนรุ่นใหม่หลายๆคนบอกว่าการเป็นนักลงทุนหรือว่าการไปเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับเราวันที่เราเริ่มต้นนี่รู้สึกมันยากไหมครับ
ก็ยากแต่ก็คิดว่า จุดเริ่มต้นมันต้องยากอยู่แล้วมันไม่มีอะไรที่มัน
ครับ
ทำได้แล้วมันง่ายตอนแรกไงค่ะคุณปั๊บก็ ตั้งแต่เริ่มเรียนก็คิดว่ายากอยู่แล้วในตอนแรกเนาะเพราะว่าไม่รู้อะไรเลยมาเริ่มทำงานก็ยากเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นพอผ่าน
อืม ครับ
stage ที่มันยากไปแล้วพอเริ่มทำได้ฝึกฝนทุกวันเนี่ยค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ยากเกินกว่าจะทำได้
ครับ เริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์นี่เริ่มยังไงครับมีต้องไปเรียนอะไรยังไงบ้างแล้วระหว่างทางนี่พัฒนาตัวเองค้นหาตัวเองในการเป็นนักลงทุนยังไงครับ
เริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์ใช่ไหมคะก็เรียนค่ะเรียนอย่างเดียวเลย
เรียนอะไรบ้าง
เพื่อนบอกว่าคอร์สไหนดีลง อันนี้ดีลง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 แล้วก็จัดสรรแบ่งเวลาจริงๆเวียทุ่มค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็โฟกัสมากก็คือถ้าลงเรียนปุ๊บก็จะนั่งฟังเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้วนี่ค่ะก็นั่งฟังนั่งจดเป็นคนชอบจดสรุปมาตั้งแต่สมัยสอบ
ครับ เออ
CPA อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จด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 แล้วก็เอามาอ่านแล้วก็จดอ่านที่สรุปเสร็จก็มาจดอีกว่าตกผลึกหรือว่าเรียนรู้อะไรจากเรื่องเรื่องนี้
ครับ ครับออกจากการเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วนะครับแล้วเข้าสู่วงการการลงทุนมาเป็นนักลงทุนได้ยังไงครับ
ก็จริงๆชอบการทำธุรกิจอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าการลงทุนก็คือการทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งเนาะคือการมองเข้าไปในธุรกิจ มองหาการเติบโตการคิดวิเคราะห์ว่าธุรกิจที่ลงทุนเนี่ยค่ะจะไปต่อได้ยังไงอะไรเงี้ยทั้ง เราเบียร์มี age ในเรื่องของงบการเงินด้วย ส่วนหนึ่งก็เลยคิดว่าจะสามารถนำ
อืม
age นั้นมาพัฒนาเพื่อที่จะเป็นจุดแข็งในเรื่องของการลงทุนให้กับตัวเอง
ครับแล้วมีวิธีในการเรียนรู้เรื่องการลงทุนยังไงครับคือคนที่เคยเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยเวลาที่ต้องมาลงทุนนี่สามารถเอาความรู้การเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีมาใช้ลงทุนได้เลยหรือเปล่าเราต้องไปเรียนไปหา skill เรื่องการลงทุนใหม่ๆเพิ่มครับ
จริงๆ ตอนนั้นคิดว่าเพียงพอ
อืม
คิดว่าเพียงพอแค่มีงบการเงินเนาะแต่พอเข้ามา ลงรายละเอียดลึกๆ ก็คิดว่า ไม่พอ เพราะว่ามันมีทั้งการมองในเรื่องของ Economic ด้วยค่ะ Fund Flow ด้วย แล้วก็เรื่องของการมอง GDP เศรษฐกิจประเทศที่ของตลาดในประเทศที่เราไปลงทุนเนี่ยเป็นยังไงอะไรแต่ว่าโชคดีด้วยที่เบียร์ทำธุรกิจมา ก็เลยพอที่จะทราบว่าตอนนี้นะเศรษฐกิจซบเซานะ
อืม
เศรษฐกิจประเทศไทยธุรกิจกลุ่มนี้กำลังซบเซาอุตสาหกรรมกลุ่มนี้กำลัง มีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่น้อยลงก็เลยสามารถนำมาปรับใช้ในเรื่องของการลงทุนได้
ครับต้องไปเรียนอะไรด้วยไหมครับ
ก็เรียนเยอะค่ะก็มีเรียนบ้างแล้วก็มีคุยกับผู้ที่ เขาอยู่ในตลาดมานาน ด้วยว่า พี่ๆเขามีมุมมองยังไงอะไรค่ะก็ถามหลายๆท่านเขาก็ มีประสบการณ์เขาก็สามารถแนะนำให้เบียร์ได้ว่าอาจจะต้องมองอย่างนี้แต่ก็ต้องไปปรับใช้กับตัวเองว่าแล้วก็ไปฝึกคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะให้เข้ากับสไตล์การลงทุนของเบียร์เองอะไรอย่างเงี้ย
ครับเรียนอะไรบ้างครับ
จริงๆเรียนก็เรียนทั้งฝั่งเทคนิคแล้วก็เรียนทั้งฝั่ง fundamental เลย
เรียนพร้อมกันเลย
ก่อนหน้า ลาออกจากที่ทำงานแรกจาก Big Four ก็ไปเรียนเทคนิคก่อน2 ปี
เรียน Technical ก่อน 2ปี
ใช่ ใช่ค่ะ 2 ปี
2 ปีนี่ก็ถือว่าใช้เวลาไม่น้อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเรียน
ใช่
Technical มา2ปี
จริงๆก่อนหน้านี้ที่เรียนเทคนิคเพราะว่าทำงบการเงินมา8 ปีอะไรเงี้ยก็รู้สึกเบื่อตัวเลขอะไรเงี้ยค่ะอยากเป็น
ครับ
เหมือนเทคนิคอยากเรียนรู้ฝั่งเทคนิคอยากเป็น trader รู้สึกเท่ดีตีกราฟแล้วก็มอง
อืม
bid offer อะไรค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเองเพราะว่าต้องมีธุรกิจที่ดูแลอยู่ไม่มีเวลาเฝ้าหน้าจอขนาดนั้นอะไรค่ะจริงๆก็ดีเมย์คิดว่าได้ความรู้จากฝั่งเทคนิคค่อนข้างเยอะมากๆแต่อาจจะไม่ใช่สไตล์การลงทุนของเบียร์เองละกัน
ครับ สำหรับคุณเบียร์นี่ความรู้เรื่อง Technical มันมีประโยชน์ในการเป็นนักลงทุนได้ยังไงบ้าง
ก็ได้รู้จัก ความผันผวนของราคาใน
อืม
ในคือได้รู้ว่าจิตวิทยาของตลาดคนส่วนใหญ่เขาคิดประมาณไหนแล้วสะท้อนต่อเรื่องของราคามากน้อยแค่ไหนอะไรค่ะ ในบางทีที่หุ้นตัวนั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปตาม ความคาดหวังของตลาดหรืออาจจะถึงเป้าแล้วฝั่งเทคนิคเขาก็อาจจะขายลงมาอะไรค่ะมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มกลับมาสนใจหุ้นที่เราเคยโฟกัสมาอยู่ใน
ครับ
watch list อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพอเรียน Technical มาแล้วรู้สึกว่าอันนี้เป็นแนวทางที่ใช่หรือยังครับ
ก็จริงๆรู้สึกว่าเอามาใช้ได้แล้วกันค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเอง
ครับ
100%
พอรู้ว่าไม่ใช่ตัวเองแล้วทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ คือจริงๆก่อนหน้านี้เรียนมาหมดเลยทั้งฝั่ง Day Trade เนี่ยค่ะมี Scalp เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
Scalper ก็คือดูความช่วงจังหวะที่เป็น เขาเรียก flow ไหลเข้าของหุ้นตัวนั้นเนี่ยค่ะมีทั้งสั้นมากๆก็คือเป็น Scalping Day Trade แล้วก็มีฝั่งที่เป็นทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะยาวแล้วก็พยายามปรับ
ครับ
ให้เข้ากับตัวเองหลายๆรอบแต่ก็รู้สึกว่ามีทั้งเรียน derivative ด้วยค่ะเรียนทั้งฝั่ง
ครับ
future ด้วยเรียนหลายๆเรียนหลายๆตัวแล้วก็รู้สึกว่า อาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากเพียงพอที่เราจะไปเล่นได้ในระดับนั้นเพราะว่ามันเป็นความผันผวนของตลาดด้วยค่ะแล้วก็เป็นในเรื่องของ จิตวิทยาสั้นๆซึ่งเบียก็คิดว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเราต้องมามองตัวเบียเองว่าเราชอบอะไรแล้วจุดแข็งของเบียคืออะไรมันก็คือเรื่องงบการเงินแล้วก็เรื่องของธุรกิจก็เลยย้ายฝั่งไปฝั่ง
อืม ครับ
fundamental
แล้วเรื่องของ Fundamental นี่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ก็เรียนค่ะก็เรียนเพราะตอนแรกคิดว่างบการเงินเพียงพอแล้วแหละแต่สุดท้ายแล้วงบการเงินเป็นแค่ตัวที่สะท้อนในอดีต
ครับ
แต่บางตัวก็สะท้อนได้ว่าบริษัทกำลังทำอะไรและในอนาคตจะทำอะไรแต่ว่าไม่ได้ confirm 100% ซึ่งก็ต้องไปเจาะ business model ต้องไปดูการเติบโตต้องไปดู
อืม
story ของเรื่องของตัวนั้นว่าเขาอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนแล้วกลุ่มอุตสาหกรรมนี้จะได้ประโยชน์ในช่วงไหน
ครับ
ช่วงลดดอกเบี้ยหรือเพิ่มดอกเบี้ยอะไรค่ะคือมันต้องมีพิจารณาหลายๆปัจจัย
ครับตอนนี้คิดว่าเจอจังหวะในการลงทุนของตัวเองหรือยังครับ
คิดว่าพอมี playbook แล้วกันค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ 100% ว่าจะในระยะยาวจะสามารถนำ playbook เล่มนี้ไปใช้ได้เพราะว่าเบคิดว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนาปรับปรุง
อา
playbook ตลอดเพราะว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยค่ะมันไม่มีทางที่ ในวันนี้เราสามารถใช้ได้แล้วอีก2ปีหรือ5ปีข้างหน้าจะเอาไปใช้ได้ตลอดเพราะว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนาะคุณปั๊มเนาะทั้งเรื่องเทคโนโลยีการมี
ครับ
robot trade เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะการมีเทคโนโลยี disruption เข้ามาก็จะทำให้ มุมมองที่เคยมองหุ้นตัวนี้ว่าดีสุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่เปลี่ยนไปตามกระแสโลก ไม่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การดำเนินงานธุรกิจเขาก็อาจจะเป็นหุ้นที่สุดท้ายแล้วก็ตลาดลืมไปหรือคนไม่ได้ใช้สินค้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับในมุมการลงทุนที่สวมหมวกเป็นนักลงทุนที่ดูพื้นฐานนะครับเราใช้อะไรในการวิเคราะห์หรือว่าตัดสินใจดูหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเราดูอะไรบ้าง
จริงๆก็ดูเยอะมากเลยค่ะคุณปั๊บดูทั้งเศรษฐกิจด้วย
ครับ
ว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตเนี่ยจะเติบโตจากธุรกิจไหน
อืม
แล้วก็ดูว่าถ้าสมมติว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เป็นผู้ชนะ
ครับ
เขามีจุดแข็งยังไง มีการเอาเขาเรียกว่า SWOT เนี่ยค่ะ
อืม
Five Force มาวิเคราะห์อุตสาหกรรมไม่ได้วิเคราะห์แค่บริษัทนะคะ อุตสาหกรรมก่อนแล้วก็ไปดู หุ้นรายตัวก็คือไปดูบริษัทจาก
ครับ
มุมมองของการทำธุรกิจจากที่เบียร์ทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็คือมองเข้าไปให้ลึกกว่าแค่นักลงทุนเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูในเรื่องของ คนที่จะ drive ให้ธุรกิจนี้เติบโตเขามี character ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
ดูในเรื่องของ การเติบโตละกันว่าเขาจะสามารถเติบโตไปในตลาดไหนได้บ้างมีการขยายธุรกิจยังไงได้บ้างแล้วก็ดู stage ค่ะก็คือดู stage ว่าตอนนี้ธุรกิจเนี้ยอยู่ในระดับไหนธุรกิจที่กำลังจะเติบโตหรือว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้
ครับ
growth แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะหา
ครับ
key factor ที่จะทำให้ธุรกิจนี้เติบโต1 2 3 4เนาะ
อืม
แล้วก็มาประเมินเป็น valuation ค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ดูความเสี่ยงค่ะ
อาคือแน่นอนครับว่าพอดูพื้นฐานเรื่องการลงทุนเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการดูเรื่องของงบการเงิน ประสบการณ์คุณเบียร์เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับแน่นอนอาจจะต้องคุ้นเคยเรื่องการอ่านงบการดูบัญชี คนที่เคยเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยได้เปรียบนักลงทุนทั่วไปหรือเปล่าเวลาที่ต้องมาเป็นนักลงทุนครับ
ก็อาจจะคิดว่า ไม่ได้เปรียบในระดับที่มีสาระสำคัญละกันค่ะเพราะว่าผู้ตรวจสอบบัญชีก็จะมีความ conservative ในระดับหนึ่งเนาะแต่พอมาลงทุนในหุ้นเนี้ยเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเขาอาจจะมีความที่แบบติดนิดนึงว่าไม่กล้าที่จะลงทุนไม่กล้าที่จะไป
อา
ลงทุนในหุ้นเติบโตค่ะอาจจะขอซื้อที่หุ้นที่เป็น Big Cap แต่ว่าหุ้นที่เป็น
ครับ
Big Cap ก็อาจจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้เติบโตอาจจะได้ปันผลที่ไม่ได้ชนะอัตราเงินเฟ้อในอนาคตละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียละกันค่ะแต่ว่าพยายามปิดแก็ป
ครับ
ในสิ่งที่เป็นปัญหาละกัน
ครับ
ประมาณ
เวลาที่ผู้ตรวจสอบบัญชีอ่านงบการเงินกับเวลาที่นักลงทุนทั่วไปอ่านงบการเงินสิ่งที่ทั้งสองคนมองหานี่มันเหมือนหรือมันต่างกันยังไง
จริงๆแปลว่าคล้ายๆกันแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้นักลงทุนก็ค่อนข้างเก่งในเรื่องงบการเงิน สมมติว่าเขาพูดถึงเรื่อง TFRS 16 สัญญาเช่า
ครับ
เขาก็พอที่จะรู้ main idea ละกันว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงมีบัญชีอะไรเพิ่มเข้ามาค่ะ TFRS 9 เรื่องของ financial instrument เนี่ยค่ะหลายๆท่านที่ไปคุย เขาก็รู้เขาก็ทราบ
อืม
แต่ว่าฝั่งที่เบียร์รู้ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็น practical มากกว่าในเรื่องของการลงบัญชีการ apply เอามาใช้แต่จริงๆแล้วมันคือการ analysis หลังจากนั้นซึ่งนักลงทุนสมัยเนี้ยเบียร์คิดว่า เขาเก่งมากๆในเรื่องของการดูงบ
วันนี้ Playbook การลงทุนของคุณเบียร์คืออะไรครับ
ยากเลย
<chuckles>
Playbook การลงทุนของเบียร์จะเป็นในเรื่องของการมองหาธุรกิจที่สามารถเติบโตได้ในอนาคตในระยะยาวโดยเอา megatrend เข้ามาดูค่ะคือเทรนด์ก็อาจจะเป็นเทรนด์แค่สั้นๆ
อืม
1-2 ปี
ครับ
let's say เช่น หมาล่าอันนั้นคือเทรนด์แต่ถ้าเรามองหา megatrend ในอนาคตเม็ดเงินที่ไปลงทุนในส่วนนั้นนะก็จะเยอะถูกไหมคะคุณปั๊บ
อืม
แล้วทีเนี้ยตลาดก็จะกว้างเราก็ต้องไปหาคนที่อยู่ใน megatrend ในอนาคต10ปีแล้วมองหาผู้ที่ชนะมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการดำเนินธุรกิจหา การเติบโตในระยะยาวเลยค่ะ
ครับ มีวิธีหาผู้ชนะยังไงครับต้องดูอะไรบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นหลักการลงทุนฝั่งพื้นฐานทั่วไปค่ะที่เวียมองว่า
อืม
ถ้าเป็นหุ้นไทยจะเป็นลักษณะประมาณนี้หุ้นต่างประเทศเป็นประมาณนี้เพราะว่าหุ้นต่างประเทศอย่างหุ้นอเมริกาเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะหุ้นเติบโตใช่ไหมคะก็จะเป็น
ครับ
playbook อีกอันนึงแต่เบียร์เพิ่งไปเริ่มเรียนรู้แล้วกันในหุ้นอเมริกาก็อาจจะยังตอบไม่ได้แต่ถ้าเป็นหุ้นไทยอ่ะเบียร์คิดว่า ก็มีบางตัวแหละที่เขาสามารถนำทรัพยากรไทย
ครับ
มาก่อให้เกิดประโยชน์แล้วเขาสามารถขายได้ในอนาคตหรือเขาสามารถใช้ resource ของประเทศไทยเช่นที่ดินอะไรค่ะหรือว่า เรื่องของการไฟฟ้าที่มีอยู่มากเพียงพอไปก่อตั้งธุรกิจธุรกิจหนึ่งโดยที่ไม่มีในเรื่องของ
อืม
เขาเรียกว่าไงอะขอบเขตมาจำกัดละกัน
ครับแปลว่าเรามองหาผู้ชนะของตลาด โดยพิจารณาจากปัจจัยพื้นฐานนะครับเทคนิคตอนทุกวันนี้ยังได้ใช้อยู่ไหมครับ
เทคนิคก็เอามาใช้บ้างค่ะอย่างเช่นบางตัวที่ตกรถไป เราคิดว่า เราเก็บตัวเนี้ยไว้ใน watch list แต่บางทีหุ้นตัวเนี้ยอาจจะ มิสความคาดหวังของตลาด
อืม
บางทีก็จะมีคนขายเข้ามาก็จะอาจจะเป็นจุดซื้อ
ครับ
คือพยายามหาหุ้นที่ มี margin of safety ละกัน
อืม
ที่อยู่ในจุดที่ไม่ได้ แพงมากจนไม่มี upside เหลือให้พอที่จะถือต่อไปได้ค่ะแต่จริงๆถ้ามองระยะยาว
ครับ อืม
ก็อาจจะมีราคามีการเติบโตแน่นอนแต่ว่าบางทีจุดซื้อก็ได้เปรียบมากกว่า
ครับ ครับแล้วจุดขายล่ะครับ
จุดซื้อที่ดี จุดขายที่ดีค่อนข้างยากเพราะเบียร์จริงๆเบียร์พิจารณาเป็นเคส by case เลยค่ะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ valuation มากกว่าว่า แพงไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกินสิ่งที่เราตี
อืม
valuation ไว้มากน้อยแค่ไหนหรือว่า ในเรื่องของความร้อนแรงของตลาดแล้วความร้อนแรงของหุ้นก็อาจจะเป็นจุดที่เบียร์ขายแล้วก็เอาเงินสด
ครับ
แบ่งขายแล้วกันเอาเงินสดกลับมาส่วนหนึ่ง
อืม ครับถ้าดูสถานการณ์การลงทุนในปัจจุบันนี้นะครับคุณเบียร์สนใจหุ้นแบบไหนบ้างสนใจธีมไหนสนใจสไตล์ไหนการลงทุนแบบไหน
ธีมไหนเหรอจริงๆก็เบียร์ก็มีหุ้นที่ เบียร์ถือมาสักพักหนึ่งธีมก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยค่ะก็เป็นพวก
ครับ
Data Center อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับ ตัวที่ผลิตชิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งออกก็จะเป็นไปทางเทคโนโลยี
ครับ
ก็คิดว่าเป็น megatrend เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมก็เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหมดเลยเนาะ
อืม ครับสำหรับคำแนะนำเรื่องของการค้นหาวิธีการลงทุนของตัวเองนะครับในฐานะที่คุณเบียร์เนี่ยก็เคยทำงานประจำมาก่อนแล้วก็ตัดสินใจมาเป็นเทรดเดอร์ระหว่างทางก็มีการลองผิดลองถูกลองลงทุนหลากหลายรูปแบบนะครับจนวันนี้เนี่ยก็บอกว่ามาเจอตัวเอง
อืม
ในจุดที่ตัวเองคิดว่าเป็นเวอร์ชันที่น่าจะชอบแล้วก็ดีที่สุดแล้วนะครับของตัวเองในวันนี้นะครับจะมีคำแนะนำกับคนที่อยากจะเป็นนักลงทุนไหมคนที่กำลังเจอกำแพงอยู่คิดว่าเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องยากหรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะมีคำแนะนำยังไงดีครับ
อืม จริงๆมันเป็นสิ่งที่เบียร์บอกตัวเองตลอดว่า อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งในขณะที่เริ่มต้นอย่าเพิ่งท้อแท้ให้ไปคิดว่าวันพรุ่งนี้ เราจะเก่งได้ยังไงเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงเพราะแน่นอนว่าตอนเริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรง่ายอยู่แล้วค่ะก็พยายามเบียร์เป็นคนที่พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆทุกวันทุกวันเมื่อวานเราอาจจะเก่งวันนี้เราอาจจะฉลาดแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่พัฒนา ในอนาคตเราก็จะไม่ได้เก่ง ก็พยายามคิดว่า ในเรื่องของการลงทุนมีอะไรหลายๆอย่างให้เรียนรู้เยอะมากๆซึ่งถ้าเราไม่หยุดแค่นี้ยังไงวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
คุยกับตัวเองเยอะๆวางแผนเยอะๆถ้าออกมาในรูปแบบไหนปุ๊บเราจะแก้เกมเราจะปรับเปลี่ยนปัญหาได้ยังไงปรับเปลี่ยนปัญหาให้เป็น
ครับ
ให้เจอทางออกได้ยังไงค่ะคุณปั๊บ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบรายการของเราแล้วก็ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกด Follow กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางของเพจ The Opportunity นะครับ